ลุกยืนดิยืน
เว้ย
เก่งหลุดดัก เก่งหลุดดัก
เฮ้ยมาแล้วเพื่อนแล้ว
ฟ้ามาชิมน้ำได้เค็มจริงป่ะ
เฮ้ยแค่เลย
เค็มไหม งั้นอยากชิมแต่น้ำมา พี่เข้าป่าเลย <laughs> เค็มป่ะ
เค็ม
เป็นไงบ้างน้ำทะเลหวานป่ะ
และ
ทำไม
เค็ม
แล้วไม่เล่นต่อแล้วนะ
ถังกิ้งไปงูเลยรถถัง ถังกิ้งไปตรงนู้นเออกิ้งไป เออ กิ้งไปอีกกิ้งไปอีก เออว่ายน้ำว่ายน้ำ เออ ดีมากดีมาก ถังเต้นดิ นี่หันหน้ามาหาพ่อด้วยเต้นอ่ะ อะไรนะมันมีเนื้อป่ะมีตัวป่ะ
เนี่ย
ไม่มีนี่ว่าปูวางไว้ มันวิ่งวะ มันกลัวเราแล้วไปลงไปอีกไป ลงไปนี่ไปลึกๆนู่น ลงไปได้แค่ไหนยืนได้เดินได้แค่ไหนไปเลยลองดิ ไปเลยเดินไปเรื่อยๆ ไปอีก มันไม่ลึกหรอก <laughs> หวานอร่อยอะ เป็นไงบ้าง อะ
เค็ม
แสบตาเปล่า กบไปไหนแล้ว
พี่เซนตอนนี้พี่เซนโดนแล้วครับ พี่เซนโดน
หาช่วยพ่อดิ
พ่อ
ใช้มืออะใช้มืออะ
พี่เซนโดนพ่อกับน้องๆกบอยู่ครับ เซนจะจมทราย พ่อยังไปทางขานู่นพ่อไปนั่งทางขานู่น
โอ๊ยน้ำไหลเข้าปาก
ยังก็นอนหุบปากไว้ดิ
ไม่เข้า อ๋อ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างครับเต้นเป็นไงเต้นเกม
ดูหน้า เข็ม อ้าว ตักนี่ตัก วันหนึ่งก็ไม่หมดอ่ะ ต้องพ่อช่วยด้วย
อ่ะแม่ก็
ใช้มือกบดีกว่า
หนี
ใช้มือกบ
เฮ้ย
เอาโน่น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 
ใช้มือกบไม่ต้องใช้
เฮ้ยเรื่องอะไรอ่ะ
ขุดดินแล้ว
เดี๋ยวดิพอ
พ่อก็แกล้งน้องพ่อก็แกล้งพี่ อยากโดนมั่งใช่ไหมน่ะไปนอนอ่ะ น้ำมันเค็ม <laughs> น้ำก็เค็มเงาแล้วก็เอามือไปเช็ดจุ่มน้ำแล้วก็มาป้ายตาตัวเอง
โอ้โหมันตัวใหญ่กว่าเมื่อก่อนเยอะเลยว่ะ
<laughs>
เมื่อก่อนเต็มมาแล้วนะ
ถังไว้เป่าขาโน่นถังเป่าขา โอ้โหดูท่าดูท่าดูท่าโอ้ยดูท่า ดูท่า
เอาได้มาปู
โอ้โหโอ้โห
ปูปู ปูเนี่ย
วางร่มไว้ตรงหน้า
ปู
ปู
โอ้ล้ม <laughs> ล้มเขารู้
อ่ะ
เนี่ย
เออว่ะ ว่ามันหนีบอ่ะนะ
ถังตาดี
ปล่อยลูก
ก่อน
โอ้ย
พี่เซนแย่แล้ว
โอ้ยได้อยู่
เจ๊เตรียมสบาย
ถังปอกขานู่น
เจนเจนโอ้ยพอกดเสร็จแล้วเดี๋ยวนับ1
หาโปขานี่
ถึง 3 แล้วค่อยลุกนะ
หาโปขานี่ เต็มเมื่อยปะ
จะเมื่อย
น้องกันนี่น้องแรงดีมาก
เจน อย่ากระดุกกระดิก
<coughs> เต้นตอนนี้เราอยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหน
ทะเล
ทะเลที่ไหน
ทะเลแดง ชะอ
ไม่ได้ว่ะ
โอ้ย
มา <laughs>
เห็นถามมาตรงนี้นี่ตรงนี้
เต้นข้าแมวใหม่ดิ เต้นข้าแมวใหม่โอ้ <laughs> พลังช้างเอาไว้นี่
นี่
เฮ้ย โอ้ยของเซนใหญ่มากเลย
ไก่เกิน
ท้าจู่พี่เทน เนี่ย <laughs> สั้นนี่ก็สั้นเนี่ย
ให้ฟอร์ดเติมใหญ่เลย ฟอร์ดเติมเป็นงวงช้างเลย
พอโปกขาเนี่ย
ไอ้ฟอร์ดใส่ไข่ให้แล้ว ถังอย่าลาดอย่างนั้น
มาตรงนี้
ถังไปทางขานู่น
กระดอยใหญ่ กระดอยใหญ่
กระโดด
ถัง <laughs> ถังก็แปะเท้าพี่เซนน่ะไม่ต้องมาทางนี้ตักตรงนู้นแน่
ความพยายาม
กระดิกกระดิกกระดิก
หา
กระดิก
เซน
กระดิกดิ
เซนมันคืออะไรอ่ะ
เนี่ย
ลุกไม่ได้
กระเด้ากระเด้งกระเด้งนะเป็นกระเด้งนี่ นั่นแหละ
ทางเดี๋ยวโดนหน้าพี่ไปเททางนู้น
เอ้ย
อ๋อลุกลุก <laughs> เด้ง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 ทางมันกระดิกได้ดูดิ ทางนี้มันกระดิก ทางมันกระดิก นี่ดูจู่เห็นมันดิก
เซน ถังจับอะไรถังจับอะไรนะ
นั่น เฮ้ยมันดิกมันดิกอะ เฮ้ยมันดิกมันดิก
พ่อจับอะไรพ่อจับอะไร
มาเปลี่ยนลูกเร็ว เปลี่ยนลูกไหวเปล่า
พอเลยลุกดิไหวปะ
อยากโดนอีกไหมล่ะ
เฮ้ยจูหักแล้วอะไร ไหวไหว
อยากโดนอีกไหมล่ะ
เออ นั่นแหละเอาเรียกสิลูก ลูกไหวเปล่า หนักไงมาคนหนึ่ง ไหวไหวเฮ้ยยังไม่หักเฮ้ยยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่เลย เฮ้ยเฮ้ยโหหักไปแล้วไปลงน้ำ
โดนตัด
อ๋อ
ไปลง